นาคำวิทย์สวัสดีค่ะ
เล่าข่าวนาคำวิทย์ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 พบกับดิฉันนางสาวเกษราพรมาศวงศ์
และดิฉันนางสาวบุษราวงศ์สำราญ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้งสองก็ได้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ
สำหรับข่าวแรกนะคะ เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ทางโรงเรียน Nongnakhamwittayakom นำโดยนางสุภาเพ็ญ พรหมโสพล ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ระดับมัธยมศึกษา จังหวัดขอนแก่น กลุ่ม 5
โดยมีนายศักดา ชัยภัย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น เป็นประธานในพิธีเปิด ณ โรงเรียนหนองเรือวิทยา อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น และในวันที่ 8 ถึง 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 คณะครูและนักเรียน โรงเรียน Nongnakhamwittayakom ได้เข้าร่วมแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 โดยได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากผู้อำนวยการโรงเรียน ผลสรุปเหรียญรางวัล รางวัลเหรียญทอง 30 รายการ เหรียญเงิน 8 รายการ เหรียญทองแดง 4 รายการ และรางวัลเข้าร่วม 4 รายการ มีกิจกรรมที่ผ่านเข้ารอบไปแข่งขันระดับชาติ ที่จังหวัดร้อยเอ็ด 2 รายการ ได้แก่ การแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนาน ปล่อยอิสระม.1 ถึงม.3 และการประกวดหนังสือเล่มเล็กม.1 ถึงม.3 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่น่าชื่นชมน่ายกย่องนะคะ คุณครูผู้ฝึกซ้อม แล้วก็นักเรียนที่ได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่
ค่ะ
70 ระดับมัธยมศึกษาของจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในช่วงบ่ายวันเดียวกันนะคะ วันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ทางโรงเรียน Nongnakhamwittayakom ได้เข้ารับการนิเทศติดตาม การดำเนินการเตรียมความพร้อม ก่อนการเปิดภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2565 โดยได้รับเกียรติจากนายศักดาชัยภัย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น และคณะออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้บริหารและคณะครูนำนโยบายการบริหารจัดการตามแนวทางของเสี่ยวสมาร์ทโมเดล ลงสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและอบอุ่นค่ะ ค่ะซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความสนใจ ความใส่ใจ แล้วก็การให้ความสำคัญกับทุกๆ โรงเรียนนะคะ ของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นของเราค่ะ
ค่ะสำหรับข่าวต่อมานะคะ เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ทางโรงเรียน Nongnakhamwittayakom ได้ดำเนินงานจัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2565 ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวถือเป็นการสร้างความเข้าใจร่วมกัน ระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครอง ถึงแนวทางการจัดการศึกษา ระเบียบข้อบังคับของโรงเรียน และชี้แจงรายละเอียดตามนโยบายเรียนฟรี 15 ปี พร้อมทั้งมอบทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนจำนวน 69 คน บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีการดำเนินการตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดค่ะ
ค่ะซึ่งนอกจากจะมีการจัดประชุมผู้ปกครองแล้วก็ได้ชี้แจงรายละเอียดต่างๆให้กับผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียน Nongnakhamwittayakom แล้วเนี่ยทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียน Nongnakhamwittayakom ได้มีนโยบายให้กับคณะครูในการออกตรวจเยี่ยมบ้านนักเรียนประจำปีการศึกษา 2565 อีกด้วยค่ะ ซึ่งการดำเนินการตรวจเยี่ยมบ้านนักเรียนประจำปีการศึกษา 2565 ได้ดำเนินการตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 โดยดำเนินการตรวจเยี่ยมบ้านนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพื่อให้รู้จักนักเรียนรายบุคคลและคัดกรองนักเรียนสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างบ้านกับโรงเรียนรวมทั้งประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองในการดูแลบุตรหลานเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาครูที่ปรึกษาดำเนินงานเป็นไปตามความเรียบร้อยบรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ค่ะ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็นนโยบายที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้แก่ทางโรงเรียนและผู้ปกครอง ในการดูแลนักเรียนให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ค่ะสำหรับข่าวต่อมานะคะ เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ทางโรงเรียน Nongnakhamwittayakom และงานอนามัยโรงเรียน ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่น โรงพยาบาลขอนแก่น และคลังเลือดกลาง คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ โดยมีคณะครู นักเรียนจิตอาสา ร่วมบริจาคโลหิต และอำนวยความสะดวกแก่ผู้บริจาคโลหิต ณ หอประชุมโรงเรียน Nongnakhamwittayakom ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีนะคะที่ทางอนามัยโรงเรียน Nongnakhamwittayakom ได้ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆภายนอกในการบริจาคโลหิตค่ะ สำหรับข่าวต่อมานะคะเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมาทางคณะผู้กำกับลูกเสือและกองลูกเสือเนตรนารีได้จัดพิธีถวายราชสดุดีและวางพวงมาลาเนื่องในวันพระมหาธีรราชเจ้าเราไปพบกับทีมข่าวภาคสนามกับคุณภัทรพลศรีอินทร์กันเลยค่ะ
นาคำวิทย์สวัสดีค่ะ ดิฉันนายภัทรพลศรีอินทร์พิธีกรข่าวภาคสนามในวันนี้ค่ะ และในขณะนี้ดิฉันก็อยู่ในบรรยากาศ กิจกรรมวันวชิราวุธ โรงเรียน Nongnakhamwittayakom ประจำปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ ซึ่งทางโรงเรียน Nongnakhamwittayakom นำโดยนางสุภาเพ็ญพรหมโสพล ผู้อำนวยการโรงเรียน Nongnakhamwittayakom คณะครูผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ได้จัดกิจกรรมวันวชิราวุธ ประจำปี 2565 ขึ้นเนื่องในวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ผู้ทรงริเริ่มก่อตั้งกิจการเสือป่า และลูกเสือไทย เพื่อเทิดพระเกียรติและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน โดยกิจกรรมดำเนินงานภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 น้อมรำลึกในมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศกิจกรรมวันวชิราวุธ โรงเรียน Nongnakhamwittayakom ประจำปีพุทธศักราช 2565 ดิฉัน ภัทรพลศรีอินทร์รายงาน นาคำวิทย์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณภัทรพลศรีอินทร์และทีมข่าวภาคสนามของเราด้วยค่ะ และสำหรับข่าวต่อมานะคะ เมื่อวันที่ 25 ถึง 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ทางโรงเรียน Nongnakhamwittayakom ได้จัดค่ายอบรม Samsung Innovation Campus Advanced Coding 2022 ซึ่งเป็นการอบรมออนไลน์เกี่ยวกับวิทยาการข้อมูล Data Science ณ ห้องคอมพิวเตอร์โรงเรียน Nongnakhamwittayakom โดยโรงเรียน Nongnakhamwittayakom เป็นหนึ่งใน 11 โรงเรียนที่ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ จากทั้งหมด 105 โรงเรียนที่สมัครเข้าร่วมโครงการ บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการได้รับความรู้ และประสบการณ์ที่สามารถนำไปต่อยอดในสายอาชีพวิทยาการข้อมูลต่อไปในอนาคตได้ค่ะ
ค่ะกิจกรรมนี้พวกเราทั้งสองก็ได้มีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ ก็ต้องขอบคุณไปยังค่าย Samsung Innovation นะคะที่ได้ให้โอกาสแก่นักเรียนโรงเรียน Nongnakhamwittayakom ค่ะ สำหรับข่าวสุดท้ายนะคะ เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมา ทางโรงเรียน Nongnakhamwittayakom งานแนะแนว และกลุ่มงานบริหารงานวิชาการ ได้กำหนดจัดกิจกรรม การอบรมสุขภาพจิตนักเรียน ให้แก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 โดยได้รับเกียรติจากนายณัฐวุฒิน้อยอิน นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ จิตวิทยาคลินิก โรงพยาบาลหนองนาคำ เป็นวิทยากรที่มาให้ความรู้และความเข้าใจในเรื่องของสุขภาพจิต ณ ห้องโสตทัศนูปกรณ์โรงเรียน Nongnakhamwittayakom เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ขอบคุณภาพจากทีมข่าวภาคสนามของเราทุกคนค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ดิฉันนางสาวเกษราพรมาถวงศ์
และดิฉันนางสาวบุษราวงศ์สำราญ
พวกเราทั้งสองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า
นาคำวิทย์ขอบคุณค่ะ